สวัสดีครับ ผม Paulnathasit นะครับ ก็วันนี้เจอกันอีกครั้งนะครับ ในรายการ InsightDaily นะ วันนี้จะมาคุยกันถึงเรื่องแบรนด์นะครับ เครื่องซักผ้า Haier นะครับ ตอนนี้กำลังลุยตลาดแฟรนไชส์นะครับ ขยายไปยังพื้นที่ที่เป็นอพาร์ตเมนต์คอนโด แล้วก็ชุมชนที่อยู่ใกล้เคียงนะครับผมบอกได้เลยว่าข่าวนี้เนี่ยที่ผมหยิบมานะครับ ก็ต้องบอกว่า เป็น Smart Move นะครับ ก็คือเป็นการเดินเกมที่น่าสนใจกันเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ข่าวนี้เนี่ยผมนำมาจาก เว็บไซต์นะครับ มิติหุ้นนะครับเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ย Haier ต้องการที่จะต่อยอดธุรกิจนะครับ แล้วก็เปิดร้านซักผ้าอัจฉริยะนะ 24 ชั่วโมง ที่มีชื่อว่า Mr. High Smart Plus by Haier นะครับ ก็ต้องบอกว่าทาง Haier เนี่ยเป็นผู้นำทางด้านผลิตภัณฑ์และก็นวัตกรรมเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ ก็ ต้องบอกว่าเป็นแบรนด์เครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านอันดับหนึ่งของโลกเนี่ยติดต่อกัน 11 ปีนะครับ แล้วก็ขยายธุรกิจนะเปิดร้านซักผ้าอัจฉริยะ 24 ชั่วโมงนะครับ โดยที่มีสาขาแรกเนี่ยตอนนี้อยู่ที่ ถนนนะครับวิภาวดีนะครับ ในซอยวิภาวดี 16 นะ ร่วมมือกับบริษัท DT New Energy นะครับ ก็ต้องการที่จะเจาะตลาดนะคนที่อยู่แถวแถวคอนโดมิเนียมอพาร์ตเมนต์ชุมชนใกล้เคียงนะ ก็ต้องบอกว่าเทรนด์เมืองไทยนะครับกำลังจะกลายเป็นเหมือนต่างประเทศนะครับ ต่างประเทศเนี่ยก็จะมีร้าน ซักรีดแบบนี้เนี่ยแหละนะครับ แล้วก็เราอาจจะเคยได้เห็นพวกร้านซักรีดนะครับ ที่อยู่ตามใต้คอนโดนะ ประเภทนั้นเนี่ยก็จะมีเหมือนคนให้บริการใช่ไหมครับ แล้วก็มีคอนโดบางที่ก็เป็นแบบหยอดเหรียญนะครับ ก็คืออันนั้นต้องดูแลตัวเองนะครับ แต่ว่าใน format นี้เนี่ยในรูปแบบของร้านแบบนี้เนี่ยก็คือเป็นแบบอัตโนมัติเลย ไม่มีคนเฝ้า ไม่มีคนบริการเราบริการตัวเอง ทุกอย่างผ่านการควบคุมนะครับ โดยแอปพลิเคชันนะครับที่ลงทุนโดยตัว Haier ด้วยตัวเองนะครับ แล้วก็มี บริษัท DT New Energy เนี่ยเป็นเหมือนกับผู้ดูแลขยายแฟรนไชส์นะครับก็ต้องบอกว่างานนี้เนี่ยที่ผมบอกว่า Smart Move คืออะไรที่ผมบอกว่า Smart Move เนี่ยก็คือว่าการทำ Partnership แบบนี้นะครับก็จะทำให้ต้นทุนนะของบริษัท DT New Energy เนี่ยนะครับก็ลดลงนะครับเพราะว่าทางเจ้าของแบรนด์เนี่ยทาง แบรนด์ Haier เนี่ยเขาก็จะได้ตัวพวกแบรนด์ Visibility ด้วยนะครับแล้วก็เป็นการขยาย Distribution ไปยังพื้นที่คนที่ยังไม่ได้เคยมีโอกาสได้ใช้แบรนด์ Haier นะอย่างตัวผมเองก็ไม่ได้ใช้ Haier นะก็ใช้แบรนด์ญี่ปุ่นนะครับยี่ห้ออื่นนะครับแล้วก็ สำหรับใครก็แล้วแต่เนี่ยที่ยังไม่เคยมีโอกาสได้ใช้ได้สัมผัสได้มีประสบการณ์เนี่ยก็จะถือว่าเป็นการเปิดแบรนด์ engagement นะครับทำให้ลูกค้าเนี่ยมีโอกาสได้ทดลองใช้แล้วถ้าเขาทดลองใช้แล้วเนี่ยมีความติดใจนะครับก็มีโอกาสที่จะซื้อแล้วก็เอาไปไว้ในคอนโดของตัวเองด้วยก็เป็นไปได้นะครับต้องบอกว่าพฤติกรรมของคนสมัยนี้เนี่ยก็มีความหลากหลายนะครับอย่างตัวผมเองจะเป็นเรื่องตลกตรงที่ว่าตัวผมเองเนี่ยก็ใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าด้วยตัวผมเองก็ใช้เครื่องซักผ้าด้วย แต่ว่าเสื้อผ้าส่วนใหญ่นะครับของผมเนี่ยส่งซักแล้วก็กลายเป็นว่าเครื่องซักผ้าที่เอาไว้ใช้ในบ้านซักแค่บางอย่างนะครับเพราะฉะนั้นปัจจุบันเนี่ยคนก็ เขาเรียกว่ารักสุขภาพมากขึ้นรักความสะดวกสบายมากขึ้นนะครับก็เป็นไปได้ว่าคนที่อยู่คอนโดเนี่ยเขาก็จะใช้เครื่องซักผ้าซักพวกชิ้นเล็กๆน้อยๆนะครับส่วนอันไหนที่มันจะต้องซักแล้วมีคนรีดจริงๆจังๆเนี่ยก็อาจจะส่ง เขาเรียกส่งคนซักรีดก็ได้นะครับทีนี้เนี่ยด้วยการขยายแบบนี้เนี่ยก็จะทำให้ทางแบรนด์เนี่ยเขาได้1คือได้ visibility นะครับก็คือมีการมองเห็นของแบรนด์มากขึ้น2คือมีโอกาสได้ trial ก็คือมีโอกาสได้ทดลองใช้นะครับถ้าเกิดใช้แล้วเนี่ยก็มีโอกาสที่จะได้ขายสินค้าเอาไปประดับนะครับอยู่ในคอนโดหรือว่าอยู่ในบ้านในชุมชนใกล้เคียงนะครับที่เขาวางแผนเอาไว้ นะก็ส่วนเจ้าของแบรนด์นะครับส่วนตัวบริษัทที่เป็น distributor เนี่ยนะครับก็เขาเรียกว่าลดต้นทุนนะอันนี้ผมเดาเอานะครับว่ามันจะต้องมีดีลนะที่ทำให้สามารถเขาได้ราคาพิเศษนะครับเพราะว่าเวลาใช้ทีหนึ่งเนี่ยมันก็ต้องซื้อกันทีนะ10ตัว20ตัวนะครับก็ถือว่าถ้ามีการตั้งเป้าว่าจะขยายสาขาให้ถึง200สาขาภายใน2ปีเนี่ยก็ หลายพันหน่วยเหมือนกันนะครับ แต่ว่าในปีนี้เนี่ยก็จะเน้นที่กรุงเทพและก็ปริมณฑลไปนะครับก็ข่าวนี้เนี่ยเป็นข่าวที่ผมเนี่ยหยิบมานะครับไม่ได้มีสปอนเซอร์อะไรนะครับแต่ว่าต้องบอกว่าหลายๆครั้งนะครับบางทีเนี่ยเราทำบางทีสมมุติว่าเราอยากจะทำแฟรนไชส์แบบนี้ใช่ไหมแล้วก็ไปซื้อของจากห้างโดยตรงใช่ไหมแล้วก็ไม่ได้ ไม่ได้ทางแบรนด์เขาก็ไม่ได้มีส่วนร่วมอะไรเลยนะเราก็ต้องซื้อในราคาเต็มหรือเต็มที่ก็ dealer ก็จะให้ส่วนลดนะไม่ได้มากอะไรขนาดนั้นนะแต่พอดีลกับเจ้าของแบรนด์แล้วก็ทำแบบที่แบรนด์นี้เขาทำนะก็ได้แบรนด์ได้ PR นะครับอย่างข่าวที่ผมเอามาเนี่ยก็เป็นงาน PR ที่ได้มาเหมือนกันนะครับแล้วก็หยิบมาแล้วก็ผมว่ามันน่าสนใจเพราะฉะนั้นใครก็แล้วแต่นะจะทำธุรกิจแฟรนไชส์เนี่ยบางทีถ้าเกิดว่าต้นทุนนะครับ overhead cost ไม่ใช่ overhead ต้นทุนในการลงทุนเครื่องจักรเนี่ยมันแพงก็สามารถใช้วิธีนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะเขียนแผนธุรกิจนะครับแล้วก็หาจุดขายว่าเฮ้ยแฟรนไชส์นะครับที่เป็นร้านซักผ้า24ชั่วโมงเนี่ยมันจะมีคอนเซปต์อะไรที่แตกต่างจากคนอื่นนะครับแล้วก็คอนเซปต์ที่เขาขายเนี่ยก็คือ1 clean สะอาด แน่นอนละทำธุรกิจนี้มันก็ต้องสะอาด2คือ care นะ care แค่ไหนเนี่ยเราก็ไม่รู้นะครับ3คือ convenient ก็สะดวกละกัน นะครับแต่ว่าผมก็ยังสงสัยอยู่ว่าจะมีคนซักผ้า24ชั่วโมงจริงหรือไม่นะแล้วก็ทั้งหมดเนี่ยในร้านนะครับควบคุมผ่านแอปพลิเคชันไม่ว่าจะเป็น พวกน้ำยาซักผ้า เป็นพวกเขาเรียกอะไรนะน้ำยาปรับผ้านุ่มทั้งหมดทั้งมวลเลยก็จะมี vending machine นะก็ สามารถ โอนเงินนะครับผ่านพร้อมเพย์ผ่านอะไรพวกนี้นะครับ True Money Wallet Alipay WeChat Rabbit Line พวกนี้ก็สามารถชำระได้เลยนะครับแล้วก็มันก็จะจ่ายตัวน้ำยาต่างๆที่เราจะเป็นจะต้องใช้เนี่ยอัตโนมัติ โดยที่พื้นที่แรกเนี่ยนะครับสาขาแรกมี50ตารางเมตรมีเครื่องซักผ้าขนาด12กิโลกรัมเนี่ย6เครื่อง นะครับแล้วก็มีเครื่องอบผ้าด้วยอันเนี้ยพีคอันเนี้ยสำคัญเลยนะครับหลายๆคนเนี่ยไม่อยากจะซักเสื้อเสร็จแล้วต้องเอาไปตากใช่ไหมบางทีหน้าฝนหน้าหนาวนะครับก็มันไม่แห้งก็มีเครื่องอบผ้าด้วยนะขนาด12กิโลนะครับอันนี้เนี่ยก็จะทำให้มันครบวงจรมากยิ่งขึ้นนะครับโดยที่กรรมการผู้จัดการบริษัท DT New Energy นะครับนางมัทนามูลจันทร์เนี่ยเขา บอกว่ารู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งได้รับร่วมกันร่วมกับ Haier Electronics นะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็น Smart Move นะแล้วก็ผมว่าครึ่งปีหลังเนี่ยทาง Haier เขาก็บอกว่าเขาต้องการที่จะดันภาพลักษณ์ของแบรนด์ นะครับ ในแบรนด์ Haier Shop นะครับก็มี4สาขาทั้งในกรุงเทพต่างจังหวัดโดยที่มีสาขาเปิดใหม่ล่าสุดที่ปราจีนบุรีนะครับแล้วก็เน้นขยายช่องทางการขายอย่างต่อเนื่องรวมถึง ตัวธุรกิจ B2B แล้วก็ปรับภาพลักษณ์ตัวแทนจำหน่ายนะเพราะฉะนั้นการที่เขาขายแฟรนไชส์นี้ก็เป็นการเสริมภาพลักษณ์นะครับถือว่าเป็นดีลที่น่าสนใจแล้วก็คนที่ทั้ง2แบรนด์นะครับก็ win-win กันทั้งคู่นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่พวกเราได้เรียนรู้ในครั้งนี้นะครับก็คือว่าถ้าเรามีโอกาสนะครับได้ทำ brand partnership มีโอกาสได้ทำ collaboration นะครับก็ทำมันให้ใหญ่ไปเลยดีลกับตัวแม่ไปเลยนะครับแล้วดูซิว่าเรามีไอเดียเรามีแผนธุรกิจอะไรนะครับที่จะไปขายเขาตัวผมเองก็จะเป็นคนที่สอนการเขียนแผนธุรกิจนะครับแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยผมก็มีลูกค้า consult ในมือเนี่ยผมก็ทำระดมทุนให้ นะครับผมเองก็มีหา partnership ให้นะหานักลงทุนให้ด้วยเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในยุคนี้นะเป็นยุค collaboration นะครับแล้วต้องบอกว่าสำหรับ SME นะครับอยากให้พวกเราจำเอาไว้เลยว่ายิ่งในช่วงเศรษฐกิจที่ไม่ดีนะเป็นโอกาสของเราแล้วครับเพราะว่าแบรนด์ใหญ่ๆเนี่ยเขาอยากจะหา SME หาคนมาช่วย เพราะว่าถ้าทำเองทั้งหมดเนี่ยมันทำไม่ไหวนะครับอย่างการที่เจ้าของแบรนด์จะมาทำแฟรนไชส์เนี่ยมันก็ไม่ไหวเหมือนกันเพราะว่ามันต้องดูแลแฟรนไชส์ซีนะครับมันต้องดูแลเรื่อง operation ต้องมาเติมน้ำยาต้องมาดูแลความสะอาดคือเจ้าของแบรนด์เขาก็อยากจะขายแค่ตัวผลิตภัณฑ์ของเขาก็คือเครื่องซักผ้าเพราะนั้นก็มีการแบ่งหน้าที่กัน ก็เป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดนะครับที่ SME จะลองเข้าไปคุยกับแบรนด์ใหญ่ๆบริษัทใหญ่ๆแล้วลองดูซิว่ามันมีอะไรสามารถทำด้วยกันได้ และถ้าเรามีแผนที่ดีนะครับแบรนด์ใหญ่ๆเนี่ยเขาก็อยากจะ work กับเราอย่างผมเนี่ยล่าสุดก็กำลังจะมีโปรเจกต์นะครับที่ต้อง work นะกับโรงเรียนทั่วประเทศนะครับแล้วก็จะ work กับแบรนด์ แบรนด์หนึ่งไม่ใช่แบรนด์หนึ่งคือเป็นแบรนด์ที่อยู่ใน category ที่สินค้าเกี่ยวกับ เด็กนะครับถ้าดีลนี้สำเร็จนะครับก็ต้องบอกว่าเป็น biggest deal ในชีวิตของผมเลยนะที่จะสามารถ เขาเรียกว่า สร้างแบรนด์ partnership นะแล้วก็สามารถ drive ยอดขายได้ระดับแบบ500ล้านเลยกันทีเดียวนะครับก็เดี๋ยวมาตามดูกันนะดูผมทำได้อย่างที่โม้ไหมก็ partnership ต้องสำเร็จด้วยนะครับถึงจะทำเรื่องนี้สำเร็จเพราะนั้นแล้ว คนเล็กสามารถนะ SME ใช่ไหมเป็นคนเล็กสามารถคิดอย่างใหญ่แล้วก็ทำเหมือนกับบริษัทนี้แหละนะครับ DT New Energy นะก็หวังว่าจะทำให้พวกเราได้แรงบันดาลใจนะครับแล้วก็มองลงไปรอบๆซิว่ามีใครนะครับที่เราสามารถไป partner ได้นะครับก็ InsightDaily นะครับช่วยทำให้พวกคุณตัดสินใจได้ดีขึ้นในการทำธุรกิจทุกๆวันวันนี้ผม Paulnathasit นะครับก็ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้วันนี้สวัสดีครับ
ว่าทำยังไงให้ทีมบริหารของเราเนี่ย โฟกัสเป้าหมายความสำเร็จเดียวกัน เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยธุรกิจจะสำเร็จได้เนี่ยมันต้องมองที่โฟกัสก็คือจุดมุ่งหมายเดียวกัน ด้วยความที่เราบริหารหลายๆอย่างเนี่ยบางครั้งมันก็หลุดโฟกัสเหมือนกัน แล้วทุกอย่างเนี่ยเราไม่สามารถที่จะ control คนเดียวได้ว่าเราก็ต้องมีทีมบริหาร พอมาเรียนเรื่อง wealthdynamics เราได้รู้ว่าโอเค อันดับแรกต้องรู้จักตัวเราเองก่อน พอหลังจากที่เรารู้ตัวเองเสร็จ วิธีการที่เราเริ่มเปลี่ยนละ เราก็จะมองว่าโอเค แต่ละคนก็เก่งด้านไหนถนัดด้านไหน เขาตรงกับงานที่เขาทำไหม เราก็สามารถที่จะใช้ภาษาในการสื่อสารได้เข้าใจง่ายมากขึ้น ถ้าจะบอกว่ารู้เขารู้เรารบ100 ครั้ง ชนะ100 ครั้ง แต่สำคัญที่สุดคือต้องรู้จักตัวเอง รบกี่ครั้งเราก็ชนะในทุกครั้งค่ะ